จากกรณีสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบอดีตผบหมู่ปสภ.นาวังและถูกไล่ออกจากราชการเนื่องจากถูกจับกุมคดียาเสพติดซึ่งได้ก่อเหตุกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตประมาณสามสิบสองคนเหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับบรรยากาศล่าสุดภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์นายสุวิทย์จันหวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นตัวแทนพระองค์อัญเชิญพวงมาลาวางไว้ที่บริเวณหน้าจุดเกิดเหตุเพื่อร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธีวางพวงมาลาญาติของผู้เสียชีวิตก็ทยอยเดินถือดอกกุหลาบสีขาวหนึ่งช่อมาวางไว้ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าสถานที่เกิดเหตุซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าญาติผู้เสียชีวิตยังคงทำใจไม่ได้กับการสูญเสียบุตรหลานอันเป็นที่รัก ขณะที่ด้านในศาลาของอบต.อุทัยสวรรค์ซึ่งตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์ช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตมีญาติของผู้เสียชีวิตมาลงทะเบียนเยียวยารับการช่วยเหลือซึ่งมีหน่วยงานหลายหน่วยงานทั้งกระทรวงยุติธรรมกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยรวมไปถึงภาคเอกชนต่างๆโดยเฉพาะการเยียวยาจิตใจผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีทีมจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขชื่อว่าทีมเยียวยาจิตใจที่คุณผู้ชมเห็นเป็นเสื้อกั๊กสีขาวคอยดูแลผู้สูญเสียใกล้ชิดแบบประกบหนึ่งต่อหนึ่งหากเห็นว่าญาติผู้เสียชีวิตท่านไหนที่จะเป็นลมหรือยังทำใจไม่ได้ก็จะรีบเข้าไปดูแลเช่นนำยาดมแล้วก็เข้าไปพูดคุยเพื่อให้คลายความเครียดซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมกับการเยียวยาสภาพจิตใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้นายสุวิทย์เปิดเผยว่าเรื่องของการเร่งเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรองผู้ว่าหนองบัวลำภูก็บอกว่าเร่งระดมทุกสรรพกำลังทุกหน่วยงานเข้าพื้นที่เพื่อมาช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นค่าทำศพค่ารักษาพยาบาลและก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานเตรียมที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูบอกอีกว่าเพิ่งได้ทราบว่าสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันก็เตรียมที่จะบริจาคเงินช่วยเหลืออีกด้วย